สวัสดีครับวันนี้การติดตั้งปั๊มน้ำนะครับ เอ่ออันนี้แบบถูกต้องและถูกกฎหมายนะครับมีวาล์วทั้งหมดสามตัวนะวาล์วที่หนึ่งวาล์วที่สอง วาล์วที่สาม วาล์วที่หนึ่งทำหน้าที่ในการ เติมน้ำเปิดเพื่อเติมน้ำเข้าในแท้งหรือว่าในถังสำรองน้ำวาล์วที่สองปิดกรณีที่เราต้องการ maintenance ในส่วนของปั๊ม นะฮะสองกับสามนะครับอันนี้เขาเรียกว่าสองระบบนะครับถ้าเราจะยกเลิกการใช้ระบบนี้หมายถึงว่าปั๊มมีปัญหาหรือว่าประปามันแรงธรรมดาปกตินะเช็ควาล์วตัวนี้สำคัญนะครับน้ำก็จะเข้า น้ำเข้านี่วิ่งเข้าผ่าน check valve check valve นี่น้ำไหลทางเดียวนะครับ check valve ตัวนี้น้ำจะไหลทางเดียวนะฮะเข้าเข้าบ้าน นะฮะน้ำไหลทางเดียวเข้าบ้าน นะหมายความว่าถ้าเกิดน้ำมันแรงแล้วเราใช้น้ำชั้นล่างบางทีปั๊มนี้อาจจะไม่ได้ทำงานนะเพราะว่ามี pressure switch อยู่ นะฮะ pressure switch ก็ทำการตรวจสอบความแรงของน้ำถ้าเราใช้น้ำเฉพาะชั้นล่าง pressure มันก็จะ ตรวจสอบว่าเอ้ย มีปริมาณน้ำพอเหมาะนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำชั้นบนนะฮะ pressure มันตรวจสอบแล้วน้ำชั้นบนไม่ไหลไม่แรงตัวปั๊มน้ำก็จะทำงาน นะฮะ โอเคตัวนี้ก็เป็นระบบที่ถูกกฎหมายนะฮะถามว่า ที่ผมเคยไปเจอมานะครับที่ไปเจอมาแล้วก็เป็นระบบที่ไม่ถูกต้องนะครับก็คือเขายกเลิกใช้ตัวนี้เขาไม่มีตัวนี้เลยประหยัดนะครับแล้วก็ ต่อ ต่อบายพาสจากนี่ ต่อจากนี่เข้านี่เลยนะฮะต่อบายพาสจากนี่เข้านี่เลย นะฮะ เลยทำให้ ถามว่าที่ผิดกฎหมายมันเกิดผลอะไรขึ้นมาบ้างสมมติว่าบ้านเราหลังแรกหลังที่สองหลังที่สามถึงหลังที่สิบต่อจากเรานะฮะเราเป็นหัวปั๊มเราเป็นหัวประปาเลยนะฮะช่วงที่เราใช้น้ำปุ๊บหลังที่สองหลังที่สามน้ำไหลเบาหรือแทบไม่ไหลเลยนะฮะตรงนี้ก็คือเลยผิดกฎหมายนะครับนะฉะนั้นเป็นไปได้ มีถังสำรองจะเป็นใต้ดินหรือบนดินแล้วแต่นะครับถ้าใต้ดินรู้สึกจะแพงนะครับ ก็ขอจบ การติดตั้งปั๊มน้ำเพียงเท่านี้นะฮะมีอะไรก็ inbox มาหรือ ติดต่อ มาอีกทีหนึ่งถ้าข้อสงสัยหรือว่าเกิดปัญหานะอ๋อลืมอธิบายไปตรงนี้มีลูกลอยอีกตัวหนึ่งฮะมีลูกลอยตัวหนึ่งกรณีที่น้ำประปาเติมเข้าไปแล้วเมื่อถึงระดับหนึ่งแล้วลูกลอยจะตัด บางที่ก็ใช้ลูกลอยลูกโป่งบางที่ก็ใช้ลูกลอยที่เป็นไฟฟ้า สวัสดีครับ